ทีมงาน สองสี่ Live นะครับ ก็อยู่กับ อ่า Mazda BT-50 นะครับ Hi-Racer เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ เป็นตัวยกสูงเนาะที่เรียกว่า Double Cab นะครับผม ซึ่งวันนี้รถคันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีการปรับเปลี่ยนไปเยอะจากที่เราเคยเห็นใน Mazda รุ่นก่อนหน้านี้ที่มีเครื่อง สองพันสอง กับ สามจุดสอง นะครับ มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างของตัว Mazda
ก็จริงๆ จริงๆถือว่าเป็นเป็น model change ดีกว่า
อ่าฮะ Model Change
นะครับ อ่าก็คือเปลี่ยนหมดนะครับแม้กระทั่งรูปลักษณ์ภายนอก
อ่าอ่า
นะครับซึ่งนำเส้นสายสไตล์ Kodo design มาใช้
อ่าเห็นเห็นหน้าตามันเฉี่ยวขึ้น
นะครับ ใช่หน้าตาหน้าตาเฉี่ยวขึ้นแล้วก็จะไปอยู่ในโทนเดียวกับกลุ่มกลุ่มรถ เอส ยู วี ของของ Mazda เรานะครับ
อ่า ก็คือว่ามีการใช้ Kodo Design เข้ามาในการที่ทำให้ไฟหน้าเปลี่ยนไป
ใช่
ฝาโปร่งหน้าเปลี่ยนไปให้มีอ่า
กระจังหน้าเปลี่ยนไป
การหน้าเปลี่ยนไปให้ดูเฉี่ยวขึ้นตามสไตล์ของ
ใช่
Mazda ที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นสปอร์ต Racing Sport หน่อยๆ อ่าโอเคแล้วนี้ถามต่อเลยครับว่าอันนี้มีการเปลี่ยนไปภายนอกแล้วเนี่ย
อ่ะใช่ใช่ครับ
ส่วนเครื่องยนต์เนี้ยมีอะไรบ้าง
เครื่องยนต์ก็เปลี่ยนหมดนะครับรอบนี้ก็จะเขาต้องเรียกว่าเป็นเป็นเหมือน downsizing ลงมานะครับของเดิมก็คือ
อ่าฮะ
สองจุดสอง ลิตรกับ สามจุดสอง ลิตรนะครับตัวนี้ก็จะเหลือแค่เครื่องยนต์
อ่าฮะ
หนึ่งจุดเก้า ลิตรกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร
อ๋อ สามจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดเก้า อ่า เท่ากับว่ารถคันนี้จากเครื่อง สองจุดสอง กับ สามจุดสอง ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว มีการปรับเปลี่ยนเป็นเครื่อง อ่า หนึ่งจุดเก้า ซึ่ง หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบ
หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบครับ
อ่า กี่แรงม้า
เอ่อ หนึ่งจุดเก้า เทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแล้วก็
อ๋อ
มีแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร
ถามเป็นทริคนิดนึงนะ อยากรู้เหมือนกัน ตอนนี้หลายๆคนกลัวเรื่องเกี่ยวกับเครื่อง downsizing ซึ่งกำลังน้อย
อ่าฮะ
เนี้ยถามก่อนว่าถ้ารถมัน downsizing ลงมาเนี่ย มันจะมีผลไหมต่อการใช้งาน
มีผลต่อการใช้งานไหมจริงๆต้องบอกบอกอย่างนี้ก่อนครับเทคโนโลยีเครื่องยนต์มันเปลี่ยนไป
อ่าฮะ
นะครับเทรนด์การการพัฒนาเครื่องยนต์เปลี่ยนไป
อืมอืม
การ downsizing ลงมาก็จริงอยู่ดูเหมือนว่าความจุกระบอกสูบน้อยลงนะครับแต่คุณลองมามองกลับว่าแรงม้าที่มันเพิ่มขึ้นแรงบิดที่เพิ่มขึ้น
อ่า อ่าอ่าฮะ
นะครับดังนั้นการใช้งานเนี่ยในเรื่องของอัตราเร่งหรือเวลามีน้ำหนักบรรทุก
อ่า
ไม่ต่างจากเดิม
ไม่ต่างจากเดิมเท่ากับว่าไม่ต้องกลัวว่ารถที่มัน
ไม่ต่างจากเดิม
downsizing แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการแบกน้ำหนักในการใช้งานใช่ไหมครับโอเค
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แล้วเกียร์ตอนนี้เป็นเกียร์อะไร
เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับอ่ามีโหมด
อ่าฮะ
Sport Shift ให้เล่น
อ่าฮะ
นะครับเป็นแบบบวกลบ
อ่า เป็นหมวกลบ
ครับ
เป็นหก speed ใช่ไหมครับ
หก speed ครับ
งี้ถ้าแบบว่า อ่า ตัวเนี้ยก็ถ้าเรามองก็คงเหมือนมีข่าวอะเนาะที่ใกล้เคียงกับทางค่าย Isuzu ที่มันมีมา
อ่ะ
ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ไม่ต่างกันครับไม่ต่างกัน
โอเคเพราะเราเราทุกคนรู้ข่าวอยู่แล้วว่าเขาจับมือกันในการพัฒนาสิ่ง product ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ถ้าแบบว่าถ้าคุณเห็นรถในแบรนด์นั้นทำอะไรได้ รถคันนี้ก็ทำได้เหมือนกันหมดเลย
ใช่
อ่า โอเค เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย
ครับ
อ่า ที่มีรถเนี่ย บางคนอาจจะไม่เคยเข้าไปเล่นเลย เรื่องหน้าจอ
ครับ
โอเค เรือนไมล์ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็เรือนไมล์นะครับหลักๆก็แน่ๆที่เราเห็นสองจอตัววงกลมสองอันนี้ก็จะมีมาตรวัดความเร็วกับมาตรวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ส่วนตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นจอลักษณะเป็น ที เอฟที
อ่า
ก็คือเป็นดิจิตอลนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งสามารถเปลี่ยนดูได้หลายโหมดนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Trip A นะครับแล้วก็จะบอก
อ่า
บอกในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยนะครับกับความเร็วเฉลี่ยในการเดินทาง
อ่าฮะ อ่า
ส่วนด้านล่างตัวเล็กๆหน่อยก็จะเป็น โอ ดี โอ รวม หรือตามอายุของรถนะครับ
อาๆ ไมล์รวม อา
ไมล์รวมนะครับ แล้วก็มีความเวลาในการเดินทางเฉลี่ย
อือฮึ
นะครับ
อา
ถ้าเรากดปุ่ม multifunction ที่ขวามือที่พวงมาลัยนะครับ
อะฮะ
ก็จะเปลี่ยนตรงกลางนะครับ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าจอ
อา
อ่านะครับ ก็จะเป็น trip B
ครับ
การแสดงผลทุกอย่างก็จะเหมือนใน trip A
อะฮะ
นะครับ
อา
ส่วนต่อมานะครับ กดไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นอันนี้น่าสนใจ
อา
สำหรับคนที่ชอบอการขับรถ
เออ
แนวประหยัดน้ำมัน
อะฮะ
นะครับ ซึ่งมันจะเป็นกราฟเป็นลักษณะเป็นกราฟเชิงแท่ง
อา
บอกอพฤติกรรมการขับว่าตอนนี้คุณกดคันเร่งมากน้อยแค่ไหน รถจะกินน้ำมันมากน้อยขนาดไหน
Challenge กับตัวเองแข่งขันแข่งขันกับตัวเองว่า
challenge ตัวเองใช่
เฮ้ย เราสามารถทำอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ครับ
อา
อ่าส่วนหน้าต่อมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเข็มทิศ
เข็มทิศ เออ เนี่ยมีข้อสงสัยเหมือนกันว่า ทำไม ทำไมรถเดี๋ยวเนี้ยบางคันถึงมีเข็มทิศมาให้
เอ่อผมว่ามันน่าจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เหมาะสำหรับการเดินทางนะครับ เพราะว่าสมัยนี้คนที่ใช้รถเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มใช้พวก
อะฮะ
จี พี เอส พวก Google Maps มากขึ้น
อา
นะครับ การมีเข็มทิศก็จะช่วยให้บ่งบอกทิศทางที่เราไปได้ง่ายขึ้น
อ๋ออย่างอา
อืม
เข้าใจแล้ว อย่างคราวนี้เป็นสไตล์ยกสูงขึ้นมาเท่ากับว่าลุยได้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ ลุยได้มากขึ้นใช่
เราก็สามารถที่ไปเที่ยวได้เยอะขึ้น แล้วก็บางที่เนี่ยอาจจะ
ใช่ครับ
Map เข้าไม่ถึง
อ่าถูก
เราก็สามารถที่จะดู
จาก
เข็มทิศได้
เข็มทิศได้ใช่
จากตัวรถอ๋อ
ถูกต้องครับ
โอเค
อ่า ต่อมานะครับ หน้าจอต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ multi function เวลา
อะฮะ
เวลาที่อ่าของเครื่องเสียงอ่ะ
อา
เวลาที่เชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเวลาที่ฟังเพลงจากแหล่งแหล่งเพลงต่างๆที่ของคุณเล่นนะครับ
อะฮะ
รวมถึงคลื่นวิทยุ
อา
เอฟ เอ็ม หรือ เอเอ็ม
อา
ที่เวลาคุณเปิดเลือกใช้ว่าตอนนี้มันโชว์ว่าเป็นคลื่นไหนหรือ track เพลงอะไร
อา
นะครับ
งี้ต้องถามก่อนว่าการตั้งค่าเนี่ย หลาย ๆ คนเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างสงสัยเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่า เพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อไปไม่เคยตั้งค่าอะไรเลย
อ่า
ถูกไหม ถูกไหม
ถูกถูกครับ
เพราะบางคนเข้าไปแบบ เออ ดู Trip A Trip B เฮ้ย ดูเข็มทิศ อา ต่อเชื่อมต่อได้ แต่พอจะไปตั้งค่าจริง ๆ แล้วแบบสัญญาณเสียงประตู อา อะไรนะ การตั้งหน่วงล็อก อ่าสัญญาณ
อ่า
Follow me ไอ้ไฟ Follow me home อย่างเงี้ย
อ่า ถูกต้อง
อะมันตั้งในเมนูตั้งค่าตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องครับ ก็อย่างเงี้ยก็มีทั้งแม้อย่างแม้กระทั่งอย่างแรกนะครับ
อา
การเลือกภาษา
อา
อ่า ดูจากภาษานะครับ มีอังกฤษ มีไทย
อา
มีตุรกี มีสเปนนะครับ
สเปนอ๋อ โอเค
ซึ่งค่อนข้างเยอะ
อะฮะ
นะครับ เนี่ยครับ
อา
เลือกได้นะครับ มีโปรตุเกส มีดัชมีฝรั่งมีฟรานซ์
อา
ก็คือฝรั่งเศสมีอิตาเลียน
นี่ถ้าถ้าถ้าผมแกล้งคุณเนี่ย กดไปอิตาเลียนนี่คุณกลับมาได้ไหม?
โอ้โห เหนื่อยครับงานนี้เหนื่อยครับ
<chuckles> โอเค โอเค อา
เลื่อนลงมา มีการตั้งค่าเรื่องเอ่อเวลาเข้าบำรุงรักษาตัวรถนะครับ
อา อา มีการตั้งค่าตัวรถ
อ่า
ตัวรถตรงนี้ก็คือการเตือนใช่ไหมครับ
เตือนถูกต้องครับ
ระยะว่ามันทันเท่าไร
เนี่ยครับ อ่า นี่คือเตือน
เออมันมีหลา หลายคนเขาถามผมมาเรื่องว่า สมมุตินะ สมมุติ อันนี้เราเป็น คุยเป็นทริกนอกรอบ น นอกเรื่องแล้วกัน
อ่าครับ
สมมุตินะว่า เฮ้ย เราหมด ห้า ปีแล้วเนี่ย มันหมด warranty แล้วเนี่ย แล้วเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่อื่นเนี่ย ไอ้ค่าพวกนี้เราสามารถตั้งได้ไหม?
อือฮึ ตั้งได้
อ๋อ ตั้งได้เองใช่ไหมเท่ากับว่าคุณก็ไม่ต้องกังวลว่า
ตั้งได้เองครับ
เฮ้ย มันต้องไปพึ่งกับศูนย์ไหม ถ้าหมด warranty เราสามารถที่จะเซตค่าตัวเองได้
ไม่ อันนี้มัน มันเป็นเหมือนการตั้งค่า warning ของตัวเองอะ
อา
ว่าถึงเวลาว่าจะเข้าศูนย์หรือไม่ไม่เข้าศูนย์นะครับ
อะฮะอะฮะ
ส่วนนี้ก็เป็นการตั้งการปรับแต่งค่าต่างๆนะครับทั้งนาฬิกา
อา
วันที่นะครับ
อา อะฮะโหมดสความสว่างหน้าจอ
อ่า ความสว่างหน้าจอนะครับ
เดี๋ยวย้อนกลับไปตรงนี้หน่อยได้ไหม ไอ้ตัว ไอ้ตัว อ่า ตั้งค่ามาตรวัด
อ่าครับ
ตัวหน่วยเนี่ย เราคิด หน่วยนี่คือหน่วยของอัตราสิ้นเปลืองใช่ไหมครับ?อา
ใช่ครับ มีอุณหภูมิภายนอก มีการตั้งความเร็ว ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็น เป็น น่าจะเป็นไมล์ได้นะครับ
อะฮะ ๆ
อ่า ลองเข้าไปดู หน้าเป็นเอ็ม
อาเห็นไหมอา
พี เอสนะครับ
ก็อย่างว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะเมืองไทยนะครับ
ใช่
รถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น model ที่เราได้ส่งออกไปด้วยนะครับทำให้เรามีหลายภาษานะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่
มี อ่า กิโล ไร อ่า มีอะไรนะ ระยะทางที่ใช้หลายรูปแบบเนาะนะครับ
ถูกต้องครับอ่า อันนี้ก็เป็นการ
โอเค
อ่า ตั้งค่าระบบไฟฟ้าของตัวรถนะครับ
อา อะฮะ
อ่า อันนี้มัน มันต้องเซตค่า
โอเค
อ่า การล็อกประตู
อา นี่ไงที่เราคุยกันเมื่อกี้
อ่า ระบบล็อก ระบบสตาร์ทด้วยกุญแจ
อา
อัจฉริยะ ระบบไฟส่องสว่างตัวรถที่ปัดน้ำฝนนะครับ
ครับ อะฮะอา
การสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยรีโมทอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อะฮะ สตาร์ตเครื่องยนต์ด้วยรีโมตได้ด้วย
อ่า ได้
ระยะ
ระยะก็ตัวเลข ตัวเลขผมต้องขอพูดแบบประมาณประมาณ
สามสิบเมตรได้สบาย
ประมาณนั้นได้ประมาณสามสิบเมตรได้นะครับ
เออสามสิบเมตรได้สบายเพราะว่าสตาร์ตก่อนถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่า คลายอุณหภูมิของห้องโดยสารให้เราเข้ามา
ใช่
อ่า และเย็นขึ้นเนาะในการใช้งานเนาะ
ใช่ครับ
อา
อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าระบบช่วยในการขับขี่
เออ
ซึ่ง BT50 คันนี้มีอะไรบ้าง
อา
อ่า มี Blind Spot
มี Blind Spot เท่ากับว่าคุณไม่ต้องห่วงแล้ว
นะครับ
มุมเวลาคุณจะเร่งแซงหรือใครแซงคุณ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นระบบต่อมาก็เป็นระบบแจ้งเตือนว่ามีรถวิ่งตัดผ่านด้านหลัง
อา
หรือ
อาเดี๋ยว
ของ Mazda จะเรียกว่า อาร์ ซี ที เอก็คือ Rear Cross Traffic Alert
อา อา เวลาที่มีรถวิ่งผ่านด้านหลังมา เราอยู่ในซองเนาะ เรามองไม่เห็น
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ แล้วเวลารถมันวิ่งผ่านมาก็จะมีสัญญาณเตือนที่ด้านหน้า
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะจอดก็เหมือน Parking Sensor
อะฮะ
นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ
อา อะฮะ
อันนี้จะมีประมาณนี้ครับ
อ๋อก็ถือว่า ก็ถือว่าระบบนี้ก็คือ ก็ครอบคลุมแหละในการใช้งาน ถ้าเราพูดถึงเราใช้งานในชีวิตประจำวันปกติเนาะ
ถูกถูกต้องครับ
เพราะว่า สิ่งที่เรากังวลมากสุดคือการขับเคลื่อนมากกว่า และการจอดมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ โอเค
อ่า หน้าจอก็มีประมาณนี้ครับคุณตูน
อะฮะ
มีประมาณนี้ประมาณห้า
โอเค
ห้า หก ฟังก์ชัน
นะฮะ
ครับ
ถัดมา ถัดมานะครับ เรามาดูตัวนี้ดีกว่าหน้าจอ
อ่า
หน้าจอที่เป็นหน้าจอกลาง หน้าจอกลางนี้ขนาด
อ่า ขนาด เก้า นิ้วครับ
เก้า นิ้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมลองกดดูเนาะ
ครับ
อา โอเค มันก็จะมีสัญญาณเตือนขึ้นมาเป็น อ่า Media อ่า
อ่า มา media อ่า map แผนที่นะครับ
Map แล้วก็
เชื่อมต่อบลูทูธ
เชื่อมต่อบลูทูธเนาะ
แล้วก็เป็นการตั้งค่าหน้าจอของตัว
อา
ตัวหน้าจอต่างๆนะครับ
อะฮะโอเค
เลือกภาษาได้และได้หมดเหมือนกัน
อา
นะครับ ปรับแสงสว่าง ค้นหาอุปกรณ์ของพวก Apple CarPlay ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา แล้วตัวนี้ อ๋อ ได้ทั้งอุ๊ย
Android Auto ได้
ได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay
ได้ Media Link ด้วย
MirrorLink ด้วยนะครับ
อ่า
เท่ากับว่าเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นในการใช้งานเนาะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
นะครับ
ระบบเสียงก็ setting เสียงต่างๆ
เฮ้ย อย่างงี้ผมเคยเห็นใน Mazda นะ ไอ้ตัวที่ อ่า ขยับ เขาเรียกว่าอะไรอะ มุมเสียงอะ ให้เข้าอยู่ในมิติของคนขับ หรือว่าคนนั่งก็ได้ถูกไหม?
ถูกถูก ได้ครับได้ครับ
อา
ได้ครับ
โอเค เสียง ปึ๊บ แล้วก็เราก็ไปแบบ ก็เป็น Equalizer
Equalizer ปกติ แต่ว่าเรา
อ่า เสียง
เราให้มา มาสาม สาม อ่า สามโทนเลยก็คือ เอ่อ ต่ำก็คือเสียงเบส เสียงกลางนะครับแล้วก็มีเสียงแหลมมาให้ครบนะครับ
อา อะฮะ อา วันนี้เท่าที่ดูนี่คือละเอียดมากนะ รูปแบบเสียงปุ่มด้วย
รูปแบบ
ระดับเสียงโทรศัพท์ด้วยระดับเสียงเรียกเข้าด้วย
ใช่ เรียกเข้า คำแนะนำการสั่งด้วยเสียงเวลาที่ใช้ Navigator ประจำรถได้ด้วย
นะครับ ไหน อ๋อ
นะครับ
แล้วงี้เท่ากับว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับไอ้ตัว อ่า Apple CarPlay แล้วเราสามารถที่จะสั่งแบบ Siri ได้
ได้
ใช่ไหม ในการที่แบบว่า
ได้
เฮ้ย เราอยากจะไปที่ไหน เราก็สามารถ
ได้ครับ
หรือว่ารับโทรศัพท์ก็ได้ถูกไหม
ได้
อา ก็โอเคนะ ก็ถือว่า ถึง ถ ถือว่าหวือหวาพอสมควรกับการใช้งานเนาะนะครับ
ใช่
อ่า การแสดงผลการแสดง
ก็เป็นเรื่องของหน้าหลัก ภาพ ภาพ อ่า ภาพพื้นด้านหลังนะครับ
อาโอเค
อ่าเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวได้หมด เชื่อมต่อบลูทูธได้ ต่อ Wi-Fi ได้
อา บลูทูธ อ่า ปกติเลยที่มีมาเนาะ
อ่า
นะครับ กล้อง อา
กล้องก็คือเปิดปิดเส้นกะระยะเวลาถอยหลัง
อ๋อโอเค นะครับ
สำหรับคนที่ไม่ชอบ ชอบให้เห็นเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อะฮะ ๆ โอเค นี่คือ นี่คือตัวหน้าจอ สอง ตัวที่เราดูกันเมื่อกี้
ถูกต้องครับ
นะครับ โอเค ถัดมา เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเกียร์ไปแล้วนะครับเกียร์เมื่อกี้เป็น
อ่าครับ
หก สปีด มีโหมด Manual มาให้ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี่ที่เราเห็นเนี่ยคือ
อ่า ก็คือปุ่มเปิด Hill Descent Control
เป็นเรื่องที่แปลกสำหรับผมนะ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
Hill Descent Control ผมจะเจอในรถขับ สี่ มากกว่า
ก็รูปแบบของตัวนี้มันเป็นขับสองยกสูง
อา
ก็เผื่อสำหรับบางลูกค้าบางท่านที่ซื้อไปแล้วอยากไปลุยบางๆในที่ที่แบบ
อา ๆ ๆๆ
พอไปได้
อาๆ
อ่า เขาก็เลยก็ทาง
ๆ
Mazda เลยติดตั้งมาให้เลย
อือฮึๆ
นะครับ
ไม่ เพราะว่าที่เรา อย่างที่เราเห็นกันเนาะ เราเห็นกันทั่วไปเนี่ย
อือหือ
ปุ่ม Hill Descent Control ส่วนใหญ่จะอยู่ในรถที่ลุยหนักหน่อย
ใช่ พวกเป็นสี่คูณสี่
อาอาใช่
ไปแล้วนะนะครับ
ๆเพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร่งไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่
ถ้าเกินมันจะตัด เฟด ออกใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันอยู่ในตัวขับเคลื่อน
ใช่ใช่
สอง ล้อเออผมถือว่าแปลกอย่างหนึ่ง
ครับ
คือที่นี่คือสุด อ่า จุดสะดุดสายตานิดหนึ่งนะครับ
ครับ
นี่ก็คือเสียง Parking ใช่ไหมครับ
Parking Sensor ก็คือปิดเสียงสำหรับคนที่ไม่ชอบ
โอเค อะฮะ สำหรับคันเนี้ยต้องบอกก่อน ถามก่อนว่าเครื่อง พันเก้า เนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไรอะ
ครับ เอ่อ ตัวเลขจากทางโรงงานอยู่ประมาณ สิบหก สิบหก
สิบหกโล
จุดสอง สิบหกจุดสามกิโลเมตรต่อลิตร
สิบหกจุดสองโลลิตร ก็ตอนนี้น้ำมัน ยี่สิบแปด บาท ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
อาไม่ขี้เหร่ในการใช้งาน
ครับ
นะครับ ก็คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะ นี่คือระยะทางรวมทั้งนอกเมืองในเมืองเฉลี่ยออกมาถูกไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
อ่า โอเค ถ้าคุณใช้ในเมืองอาจจะลดไปนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณเลี้ยงรอบ
ใช่
สองพัน รอบในการเดินทางต่างจังหวัดคุณได้เห็น สิบหก โลแน่ ๆ
ใช่
อา
ถูกต้องครับ
โอเค สำหรับคันนี้ต้องถามก่อน ต่อเลย ต่อเนื่องเลยคือมีระบบความปลอดภัยอะไรบ้าง
มีระบบความปลอดภัยอะไรบ้างก็อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันจากจากดูที่หน้าจอ
อา อา
นะครับ ก็แน่นอนมีเรื่องระบบเบรก เอ บี เอส อีบี
อา
ดี บีเอ
ๆ
มีให้ อันนี้พวกนี้เป็นอุปอุปกรณ์พื้นฐานอยู่แล้ว
พื้นฐาน อา ซึ่งมั่นใจได้อยู่แล้ว มีอยู่แล้ว
ใช่
โอเค
นะครับ ถุงลมนิรภัยในตัว Hi-Racer ให้มาหกใบ
หก บ เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะ เพราะว่าบางคันเนี่ยที่เราเห็นขับเคลื่อน สี่ ล้อธรรมดายกสูงมีคู่หน้า
ใช่ หรือ
แล้วนี่มี หกเอ่อ
นี่มีหก
มี หกถือว่าเยอะอยู่นะครับ
นะครับ
เพราะว่ามันต้องแบบว่าอะไรอะ มันต้องเป็นแบบตัวท็อปอะ Top Class ของขับสอง
ใช่
ที่เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะ
ถูกต้องครับ
อา มีตัวนี่นะ
แล้วก็มี มี Blind Spot นะครับแจ้งมุมอับสายตาอย่างที่เราที่เราคุยไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็
อา Blind Spot ที่เราอา Rear Cross Traffic
มี
อา
Rear Cross Traffic Alert นะครับ
อะฮะ
หลักๆก็จะมีประมาณนี้
เออ ถ้าแบบว่าผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้น้อยเกินไป
ไม่น้อยเกินไป
แล้วก็ไม่เยอะเกินไป จนที่คุณไม่สามารถ
ใช่
อา จนที่คุณไม่วุ่นวายต่อการใช้งาน ถ้ามีเยอะ
ใช่
เราอะเคยเจอกับรถที่มีเยอะ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มันวุ่นวายอะ
มันวุ่นวายไม่พอ บางจังหวะที่มันทำงาน
เออ
แต่ในมุมที่เราไม่ต้องการให้มันทำงานเนี่ย
อะฮะ อา
อันเนี้ยมันทำให้เราเกิดความ
อืม อืม
ระแวงด้วยตัวเราเองอะ
อาๆเนี่ย
อ่า บางอย่างมันไม่
ถ้าเราเราเราเนี่ย
ไม่ค่อยนั่นเท่าไร
ผมกับคุณคุยกัน แล้วก็คน แล้วก็มีคนถามว่า เฮ้ย ทำไมพวงมาลัยไม่ให้ตัว อ่า Lane Departure Warning Lane Keeping มา ผมบอกเลยนะ
อือฮึ
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ย ความรู้สึกผมเองนะว่ามันไม่ <tsk> ไม่ค่อยเหมาะเท่าไรในการใช้
คือจริง ๆ จริง ๆ ถามว่าไม่เหมาะไหม มันก็เหมาะสำหรับ สำหรับบางท่าน
อา
อา
ๆ ๆ มันดึงอะ แล้วบางทีแบบว่าเราขับเพลิน ๆ ใช่ไหม แล้วมันก็ดึงทำให้เราแบบเหวอได้
ใช่
หรือว่ามีการแบบ
ใช่
เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบาง รถรุ่นใหม่ ๆ นี่ยิ่งหนักเลยนะ ที่ผมเจอมาก็คือดึงกลับพร้อมเบรกด้วยชะลอให้ด้วย
ใช่ครับใช่ๆ
แล้วเนี้ย ถ้าคนไม่ชินเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการเหวอได้
ถูก
แล้วส่วนใหญ่ที่ผมถามมา มีทุกคนอยากได้ แต่สุดท้ายคืออะไรรู้เปล่า
ก็ปิดระบบ
ถูก นั่นแหละที่เราเจอกันมานะครับ
ก็ปิดระบบ ใช่
ก็ถึงว่า อย่างเราบอกว่า มันไม่จำเป็นที่ต้องมีเยอะเกินไปมีเอาแค่ใช้งานก็พอ
ถูก มีมีเอาแค่ใช้งานแล้วมันเหมาะสมกับความเป็นจริงดีกว่าอะฮะ
อะฮะ ๆ อย่างงี้ที่ ที่เราคุยกันเนี่ย เราไม่ได้บอกว่ามีเยอะแล้วไม่ดี แต่ว่าบางทีเราก็ดูเอาที่มันสมควรในการพอใช้งานดีกว่า
ถูกถูก ถูกครับถูก
เนาะในการทำงาน ในการใช้งานนะครับ โอเค สำหรับรถคันนี้เนี่ย อ่า มีอะไรที่จะเสริมให้ผมอีกไหมในการพิเศษของมัน
จริง ๆ ในความพิเศษของมันที่อยากเสริมก็คือ เอ่อ ทาง Mazda เองชูว่าเป็นกระบะ เอ่อ แนวพรีเมียม
อาพรีเมียม
นะครับวัสดุภายในห้องโดยสารเนี่ย
อะฮะ
ของ BT ห้าสิบ เนี่ย การเลือกใช้หนังที่นำมาใช้
อา
นะครับ จะดูค่อนข้าง
อืม
ค่อนข้าง เอ่อ มีระดับนิดนึงนะครับ
อะฮะ
แล้วก็
เออ
ในแผ อ่า ในจุดต่างๆ ที่เป็นผิวสัมผัสที่มือเรา
เออ
ที่ตัวเราจะต้องโดนเนี่ย
อะฮะ อืม
ก็จะเป็นแบบ soft touch ในบางจุด
อา
อย่างคอนโซลหน้าเนี่ยก็ยังมีความเป็น soft touch อยู่บางๆ
อะฮะ
นิดนึงนะครับ
เท่าที่ผมเจอ เท่าที่ผมเห็นนี่ก็มีความเป็นใกล้เคียงกับตัวที่ Mazda มี เอส ยู วี อยู่
ใช่
พอสมควร
ใช่
พอสมควร เพราะว่าในการดิไซน์เนี่ยรู้สึกว่ามันมีสไตล์ในรูปแบบรุ่นใหญ่หน่อยในการใช้งาน
นะครับแล้วมันก็เหมาะ เหมาะการใช้งานในรูปแบบของรถที่เป็น
อือฮึ
ที่เป็นรถกระบะมากกว่า
อือฮึ อา
ครับ
และนี่นะครับที่เราคุยกันเนี่ยคือ อ่า ตัว Mazda BT ห้าสิบ Hi-Racer นะครับ ซึ่งเป็นตัวโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้นะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เราได้อธิบายแล้วเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันตัวรถนะครับ สำหรับใครที่ อ่า ชอบรถและอยากติดตามเนี่ยก็กดติดตาม สองสี่ and Life แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ